สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วันพฤหัสแล้วนะคะ ก่อนที่จะพบกับคุณครูหมิวกับครูอาร์ตนะคะ ครูจ๋านะคะ ก็จะได้มาพูดเกี่ยวกับสัญลักษณ์ ดอกไม้ประจำวันแม่นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไร ดอกมะลินะคะ เก่งมากเลย แล้ววันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไป ดูพระราชกรณียกิจของใครคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าพระราชกรณียกิจ ของท่านมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปพบกับครูอาร์ตนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเคียงคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาตลอดรัชสมัยเพื่อพัฒนาคนพัฒนาชาติทรงฟื้นฟูรักษามรดกทางธรรมชาติให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์รวมถึงการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการทั้งด้านการแพทย์การสาธารณสุขทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการศึกษาการศาสนาศิลปวัฒนธรรม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรสภาพสังคมและความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย มีพระราชประสงค์จะทรงอนุรักษ์ป่าดังพระราชปณิธานที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า โครงการอนุรักษ์ป่า สัตว์ป่า สัตว์ทะเลจึงเกิดขึ้น และแผ่ขยายทั่วประเทศ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ให้ชาวบ้านช่วยพิทักษ์รักษาผืนป่าและต้นน้ำ โครงการป่ารักน้ำ นำความชุ่มชื้นคืนให้ผืนแผ่นดินไทย ทรงสร้างจิตวิญญาณให้ป่าด้วยการปล่อยสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติ ทรงอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล และฟื้นฟูป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลให้เติบโตขึ้นเป็นอาหารชาวโลก ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้เจ็บป่วย ทั้งยามปกติและยามฉุกเฉิน ทรงส่งเสริมให้ประชาชนบริจาคโลหิตอย่างแพร่หลาย พระราชทานโครงการหมอหมู่บ้าน หน่วยแพทย์พระราชทาน ทรงรับคนไข้ยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ช่วยเหลือทหารตำรวจ และอาสาสมัครที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทรงตระหนักในความสำคัญของการศึกษา และโปรดให้คนไทยทุกคนรู้หนังสือ ทรงสอนเด็กชาวบ้านให้หัดเขียนหัดอ่าน ทรงอบรมให้เป็นคนดี มีความรักชาติ รักแผ่นดินเกิด โปรดให้ชาวบ้านในท้องที่ห่างไกลได้รับความรู้เพิ่มเติม เป็นจุดเริ่มต้นการจัดตั้งศาลารวมใจ โดยพระราชทานหนังสือความรู้สาขาต่างๆไว้ ณ ศาลาเหล่านี้ ทรงสนับสนุนการสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร และพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กที่ครอบครัวยากจน ทรงส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมด้วยการฝึกหัดงานหัตถกรรม ทั้งงานทอ ถัก จัก สาน ปัก ปั้น ตกแต่ง และอีกหลากหลายชนิด ต่อมาพัฒนาเป็นโครงการศิลปาชีพ ซึ่งสร้างอาชีพและรายได้แก่ราษฎรหลายล้านคน และเป็นที่มาแห่งงานศิลป์แผ่นดิน เผยแพร่งานศิลปะของชาติให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถาบันการศึกษา หน่วยงาน องค์กร มูลนิธิ สมาคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ เกียรติบัตร เหรียญ รางวัลเป็นจำนวนมาก รวมทั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญา ซึ่งล้วนแสดงถึงพระอัจฉริยภาพ พระราชจริยวัตร และน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 รัฐบาลและประชาชนชาวไทย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ บริบูรณ์ด้วยพระจตุรพิธพรชัย เป็นพระมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อม อาณาประชาราษฎร ตราบนานเท่านาน
เด็กๆได้ชมพระราชกรณียกิจของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานะคะ ว่า ทรงมีพระราชกรณียกิจอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้รับความรู้กันแล้วนะคะ เรา จะไปเรียนภาษาอังกฤษกับคอมพิวเตอร์ ของคุณครูอาร์ตและคุณครูหมิว ไปพบครูอาร์ตครูหมิวได้เลยค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย